สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ เป็นศุกร์สิ้นเดือนของเดือนนี้แหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของ 4 สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Month ละกันนะคะ ใน Time Frame Month เหมือนเดิมเลยทิศทางยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ ราคากับ EMA เนี่ยก็ยังคงมีระยะห่างระหว่างกันอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีสัญญาณ Classic Divergence ด้วยนะคะ บ่งบอกว่ามีโอกาสนะคะที่เขาจะเป็นปลายเทรนหรือว่าเป็นชุดท้ายๆชุดปลายของการเคลื่อนที่ หรือว่าอาจจะเกิดการ sideway เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เทรดด้วย Time Frame Month อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราทดเอาไว้ในใจก่อนนะคะ แล้ว drop ไปดูที่ Time Frame Week กันค่ะ พอ drop มาที่ Time Frame Week นะคะ ก้อนที่เราจะโฟกัสก็เหมือนเดิมจะเป็นก้อนบริเวณแถวๆนี้ เราจะเห็นได้ว่านะคะ ราคาปรับตัวขึ้น พักตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีแท่งเทียนสีแดงลงมาและบ่งบอกว่ามีโอกาสที่ตอนนี้นะคะ เขากำลังจะพักตัว แต่ว่าราคากับ EMA เนี่ยก็ยังคงมีระยะห่างระหว่างกันอยู่นะคะ พักตัวก็จริงอาจจะเป็นการพักตัวออกด้านข้าง ซึ่งอาจจะมีขนาดพอๆกันกับก่อนหน้า ก็คือตรงนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าตรงนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นเทรนด์ การพักตัวของเขาก็น่าจะพอๆกันกับก้อนบริเวณนี้ แล้วปรับตัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง EMA ก็จะวิ่งตามมาทันอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นภาพใหญ่มุมมองกว้าง มุมมองแรกเนาะ ก็คือณปัจจุบันราคาเกิดการพักตัวนะคะ ถ้าจะขึ้นต่อการพักตัวของเขาเนี่ยควรจะพอๆกับตรงนี้ หรืออาจจะมีขนาดเล็กกว่าแล้วขึ้น แต่ถ้าเกิดขนาดใหญ่ขึ้นกว่าก่อนหน้าตรงนี้นะคะ เราอาจจะปรับมุมมองใหม่และอาจจะไม่ใช่การขึ้นต่อ อาจจะเป็นการไซด์เวย์ออกข้าง หรือว่าเปลี่ยนทิศทางก็ได้เหมือนกันเนาะ ทดเอาไว้ในใจก่อน แล้วก็ drop ไปที่ time frame day นะคะ พอ drop มาที่ time frame day นะคะ จากเดิมที่เราเห็นว่าตรงเนี้ยที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นแท่งเขียวทั้งหมดเลยใน time frame week เห็นไหมคะ พอ drop ลงมาเราจะเห็นชุดการเคลื่อนที่ของเขานะคะ ก็คือจะเห็นการพักตัวของเขา ราคาปรับตัวขึ้น พักขึ้น พัก ขึ้นพักเรื่อยๆมานะคะ แล้วก็จนถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ ราคาปรับตัวลงมาเกิดสัญญาณ hit new high รอบสุดท้ายแล้วราคาก็ลงมาฮิตตับตรงนี้นะคะ แต่ราคาไม่สามารถทำ new high ได้ ราคาเริ่มที่จะมีการออกข้าง บวกกับ EMA นะคะ เริ่มที่จะเคลื่อนที่มาทันหรือว่ามาชนกันนะคะ บ่งบอกว่าณปัจจุบันนะคะ ซ้ายมือที่ขึ้นมากับขวามือที่กำลังพักตัวอยู่ตอนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กัน ซึ่งดูจากอะไร 1 ก็คือ hit ไม่ทำ new high เนาะ แล้วก็ตอนนี้ราคา EMA มาตามทันเรียบร้อยนะคะ บวกกับเกิดสัญญาณปลายเทรนเกิดขึ้นนะคะ มีสัญญาณ classic div บริเวณนี้ด้วย เก็บเอาไว้ในใจเราเก็บเบาะแสเอาไว้นะคะ แล้วก็อาจจะตีแนวรับแนวต้านเอาไว้ก็ได้ ตรงนี้คือกรอบ sideway ของเขาใน time frame นี้นะคะ เดี๋ยวเรา drop มาที่ time frame 4 ชั่วโมง สังเกต EMA day นะคะ ตอนนี้ EMA day เนี่ย มาทันกราฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดกราฟแล้วเนาะ บ่งบอกว่าเป็น sideway ได้ แล้วราคาลงมาก็เกิดสัญญาณฮิตด้วยนะคะ พอ drop มาที่ 4 ชั่วโมง จะเห็นได้ว่า EMA นะคะ จากเดิม ที่เขาช้อนมาโดยตลอดทางด้านล่างเห็นไหมคะ ตอนที่เขาขึ้นมา เขาช้อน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  แต่ปัจจุบันนี้นะคะ EMA เขาเริ่มที่จะ กดอยู่ด้านบนแล้วเรียบร้อยนะคะ เกิดการขัดแย้งระหว่าง time frame 4 ชั่วโมงกับ time frame day week month นะคะ เก็บข้อมูลเอาไว้ในใจอีกรอบเนาะ ซึ่งณ time frame นี้นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าตรงนี้มีโซนต้นกำเนิด แล้วก็เกิดสัญญาณ hidden ด้วย hit แต่ว่าไม่สามารถทำ new high ได้ราคาปรับตัวลงมา จริงๆเขาใน time frame เล็กๆอะค่ะ เขาน่าจะมีสัญญาณ hit ตั้งแต่ตรงนี้แหละ แล้วไม่สามารถทำ new high ได้นะคะ แล้วราคาก็ปรับตัวลง แล้วณ time frame นี้ก็ตรงนี้ลงมา hit ไม่สามารถทำ new high อย่างนี้ได้ ราคาเริ่มที่จะมีการออกข้างนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ลงมาเกิดการพักตัวที่มีขนาดเล็กกว่าก่อนหน้านะคะ มุมมองส่วนตัววันนี้มองว่า มีโอกาสนะคะที่ราคาจะปรับตัวลงมา แล้วก็พักตัวเล็กๆอย่างนี้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะมาแถวๆนี้ ก็ได้เนาะ อันนี้มุมมองแรกนะคะ ก็คือชุดการเคลื่อนที่ที่ลงมาตรงนี้อาจจะเป็น A B C หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ C ยังไม่จบชุดการเคลื่อนที่ดีนะคะ มีโอกาสที่ราคาเขาจะพักตัวขนาดเล็กตรงถ้าประมาณเท่าๆตรงนี้ก่อน อีกหนึ่งรอบ แล้วค่อยปรับตัวไซด์เวย์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนาะ เพราะว่าใน time frame day EMA ตัดกลาง อาจจะลงมาฮิตอาจจะเกิดการทำสวิงอะไรสักอย่างแถวๆนี้ก่อน อาจจะขึ้นไปใช้ OOM หรือว่าโซนแถวๆนี้นะคะ แล้วก็ค่อยออกข้าง แล้วอาจจะปรับตัวลงหรือไม่ลงก็เดี๋ยวมาดูหน้างานอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ณ time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ค่ะ มุมมองแรกก็คือมุมมองนี้เนาะ ว่าราคามีโอกาสลง แล้วก็เกิดการพักตัวพอๆกันกับแท่งสีเขียวตรงนี้ก็คือ 1 แท่ง แล้วก็ปรับตัวลงมาอีก 1 ชุด อันนี้มุมมองแรก แต่อีกมุมมองหนึ่งนะคะก็คือ ราคาไม่ลงมาและ ราคาเริ่มที่จะมีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้า พักตัวใหญ่ขึ้น ข้างในนี้อาจจะปรับเป็น 3 เพราะว่าราคาที่ลงมาตรงนี้ก็เป็น 3 สถานะ 3 เนาะแล้วราคาเขาก็พักตัวใหญ่ขึ้น อาจจะมีขนาดพอๆกันกับตรงนี้ มาเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะคะอาจจะมีขนาดพอๆกันกับตรงนี้ แล้ว EMA ใน time frame นี้ค่ะ ก็จะตามมาทันเนาะ บวกกับราคาเกิดการ overlap กันนะคะ แล้วก็ปรับตัวลงแบบ 3 อีกรอบหนึ่ง มาใช้แถวๆนี้ แล้วก็ค่อย sideway ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น อันนี้มุมมองที่ 2 ก็คือ มุมมองแรกไอชุดการเคลื่อนที่ตรงนี้ยังไม่จบเป็นสีเขียวเนาะแล้วก็ปรับตัวลง กับมุมมองที่ 2 ไอสีเขียวเนี้ยจบแล้ว ราคาอาจจะปรับตัวมีขนาดใหญ่ พอๆกันกับตรงนี้แล้วปรับตัวลงนะคะ กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะก็คือราคาปรับตัวใหญ่ใช่ไหม แถมราคาลงมาไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดแถวๆนี้ได้ อันเนี้ยเราก็จะมองอีกมุมมองแหละ ก็คือราคาอาจจะขึ้นมาเกิด hit ไม่ new low hit ออกข้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้ว EMA จากเดิมที่เขากดอยู่ด้านบนเนี่ยเขาก็เริ่มจะมาปรับแล้วก็ช้อนอย่างนี้นะคะ แล้ว EMA ในทุกๆ time frame เนี่ยก็จะ support หน้า buy อันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองไปเป็น buy นะคะ แต่ว่าจะเป็นการ buy สั้นๆ อยู่ในกรอบก่อน เพราะว่ามีโอกาสนะคะที่เขาจะไม่ new high แล้วก็ออกข้างเช่นเดียวกัน เพราะว่าอย่าลืมว่าใน time frame day เขาก็ยังคงเป็น sideway อยู่นะคะ time frame day time frame week ยังคงเป็น sideway อยู่ทั้งหมดเลย อันนี้มุมมองที่ 3 แล้วกันเนาะ อันนี้คือภาพใหญ่นะคะของ 4 ชั่วโมง ก็คือมี 3 มุมมอง มุมมองแรกอาจจะพักตัวเล็กๆ เป็นแท่งเทียนกรอบสีเขียวอันนี้ มุมมองที่ 2 นะคะก็คือ ราคาขึ้นมาเกิดสัญญาณ hidden แล้วปรับตัวลงมา new high อีกหนึ่งnew low อีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นเส้นสีเหลือง กับมุมมองที่ 3 นะคะ ก็คือราคาขึ้นมาพักตัวขนาดใหญ่ขึ้นเนาะแล้วก็ฮิตแต่ว่าไม่สามารถทำ new low ได้ ไม่หลุดโซนต้นกำเนิด แล้วราคาเริ่มออกข้างนะคะ EMA จากเดิมที่กดจะเปลี่ยนไปเป็น support buy อันนี้เราจะเปลี่ยนมุมมองเป็นหน้า buy แทนนะคะ ใน time frame นี้มี 3 มุมมอง ลอง drop มาที่ time frame 1 ชั่วโมงดูนะคะ เมื่อกี้ที่เราลากลงมาเนาะ ราคาลงแล้วก็พักแล้วก็ลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ณ ปัจจุบันตอนนี้เราเห็นอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราโฟกัสแค่ก้อนตรงนี้ลงมาเนาะ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มที่จะ sideway กว้างออกข้างและ บวกกับตรงนี้นะคะ เกิดสัญญาณ Classic Divergence แล้วก็ใน Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ตรงนี้ก็มีสัญญาณ Hidden ด้วย บ่งบอกว่าสิ่งที่ลงมาเนี่ยค่ะ เป็น sideway นะ มีโอกาสนะคะที่ราคาเขาก็จะเด้งไปจากตรงนี้เลย อาจจะ action จากแนวรับแนวต้าน เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็น sideway นะคะ ตรงนี้ก็มีโซนต้นกำเนิดอยู่ ตรงแถวๆนี้ ก็คือถ้าเขาไม่หลุดตรงนี้ค่ะ โอกาสปรับตัวขึ้นเขาก็ค่อนข้างที่จะสูงเนาะ อันนี้ราคาขึ้นมาเกิดสัญญาณ Hidden และ Hit นะคะ แล้วราคาน่าจะไม่หลุดไหมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ ถ้าราคาเขาหลุดได้ แล้วมีการพักตัวแบบเล็กๆ อันเนี้ย เราก็อาจจะเข้า sell ลงมาหาแนวรับด้านล่างอีกทีหนึ่งนะคะ เปลี่ยนสีก่อน แต่ถ้าราคาเขาหลุดไม่ได้เนาะ ราคาเริ่มที่จะพักตัวกว้าง หลุดไม่ได้ ปึ้งปึ้ง แล้ว EMA จากเดิมที่กดอยู่เริ่มที่จะเปลี่ยนมาช้อนอย่างนี้ EMA time frame นี้ก็จะเริ่มที่กดลงมา อันเนี้ยมีโอกาสเกิดภาพที่2 ที่ขึ้นมา overlap กับตรงนี้แล้วพักตัวมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างนี้แล้วลงต่อนะคะ อันนี้มุมมองใน time frame H1 ถ้าเป็นภาพนี้จะเกิดเป็นภาพที่ 2 แต่ถ้าเป็นภาพแรกนะคะ อันนี้ก็คือจะเกิดเป็นภาพที่ 1 เพราะฉะนั้นนะคะ กราฟไปทางไหนเราจะมีเราด้วย เพราะว่าเราวาดภาพเอาไว้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์แล้ว ถ้าเกิดใครเทรดมาทั้งสัปดาห์แล้วอยากจะพักผ่อนก็ไม่ต้องเทรดก็ได้ หรือว่าถ้าใครอยากเทรดก็กดตามภาพที่เราวางแผนเอาไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามหรือว่า inbox มาถามได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ